ฮัลโหล ฮัลโหล test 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 มา ดีทุกคนนะครับมาเล่นเกมอะไรไม่รู้อะหาเกมอะไรเล่น เล่นแม่งเนี้ย เล่นแบบ tutorial วิดู เล่นสด หาแมทคนเล่นนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ มันตรงนี้แหละ เล่นแบบสบับ ใครไม่รู้ว่าช่างแม่งเหอะ เราต้องเปลี่ยนไง เปลี่ยนโหลดเอา ไปอดีนาลีนดีกว่า เอดี ไว้ดีไว้ดี ไว้ดี อืมฮึ แทบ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  เดี๋ยวสิ ช้า ช้าอีกแล้ว ตุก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 เป็นตัวอะไรไม่รู้แหละ ตัว อะไรกันนะ อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ มันเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรนะน่ะ รู้แค่อย่างเดียวคือต้องปั่นไฟ ถ้าที่เราปั่นไฟครับ เพราะกากจริงไม่กากจริงไม่เล่นหรอก เล่นแบบไม่รู้อะไรเลยนะ ผมจะเล่นแบบไม่รู้อะไรเท่านั้น ไหนนะ อ้าวรออะไรล่ะกูก็ repair ก่อนเลย repair ก่อนเลย แต่ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 เอออุ๊ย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 กูติดกูติด ติด ผมติด โอ้โห ซ่อมต่อซ่อมต่อซ่อมต่อ ทำไม่โลก ทำไม่โลก ฮะ อีอย่างนี้ แล้วทำไมอยู่ดีฉันล้มอ่ะ เร็วๆเพื่อน เร็วมาหาช่วยฉันสิ โหไม่มีใครมาช่วยกูเลย กู recover จะเสร็จแล้ว recover เสร็จแล้ว recover เสร็จแล้วนั่นแหละลูกมา แม่งอยู่ดีเจ็บอะไรขนาดนี้ ไปแล้วไปไป เออ อุ๊ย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  วิ่งดีรอเหี้ยล่ะ วิ่งครับ หลบแบบดิจิตอลวิ่งสวนไม่ดี ฉันสวนไม่ดี ฉันสวนเว้ยฮ่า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 รู้อะไรอะไรฮัลโหล ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ยไม่ซ่อมไม่เสร็จสักอันหนึ่งเว้ย ซ่อมไม่เสร็จสักอันหนึ่งเลยเว้ย เอ้ยเป็นไง ปังย่าเว้ย ปังย่าเว้ยเฮ้ย กูต้องไปช่วยเพื่อนอ่ะ เอาเฮ้ยไม่ กู เอามึงฮิวอะไรกูเนี่ยมึงไปช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน มาฮิวต่อฮิวต่อ ฮิวต่อฮิวต่อ เอ้ยเป็นไงโอ้โหธรรมดาที่ไหนเนี่ย ธรรมดาพลาดแล้ว นี่ไม่ธรรมดา แน่ ดีมันมีเสียงเพลงไม่มีเสียงเพลงเหี้ยเลยก็ ป่ะ เราต้อง มา ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน ต้องปั่นไฟไว้ แต่ เฮ้ย กูได้ยินเสียง เอาแล้วมึง มันเห็นกูแล้ว โอ้ยแล้วทำไมไม่วิ่งอ่ะลูก เออมึงเห็นกูแล้ว ดูหน่อยเออ ไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ยทำไมแทงแล้วล้มเลยเนี่ยโอ้ย โอ้ยแทงแล้วล้มเลยแทงแล้วล้มเลย เอ้ยเป็นไง ธรรมดาที่ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยเอา หาย เออ แม่งเร็วเกินเร็วเกิน ไปแล้ว โอ้ย Hey you โอ้โหโอ้โห เป็นเฝ้าว่ะ โอ้ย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  ไอ้มึง ตกไฟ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  เออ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 แล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ ไปทางไหนวะ เออเราหิวหิว หิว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  เร็ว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 ไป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 หาที่หลบก่อน ไม่มึงไม่หิวหรอ เอา มาหิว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  หิวก่อนหิวก่อน เออ เอามึงไปหิวหิวต่อดิเอาแล้วทำไมกูหิวมึงไม่ได้อะ ทำไมกูหิวมึงไม่ได้อะ อยู่ไม่ได้ก็คิว เอายังไง เร็ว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  โอ้โหเพื่อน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 รอก่อนนะ อุ้ย มึงเร็วมาก เร็วจัด เอ้ยธรรมดาที่ไหนเอาฮิวสิ เออไม่กูฮิว กูจะฮิว ฮิวก่อน ฮิวก่อน เอ้ย น่ะ ฮิวกูสิเอาฮิวสิ เออ ฮิวกูเร็ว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  เดี๋ยวเรา เฮ้ยมึงหยุดมึงหยุดไอ้เหี้ยหยุดสิ เอามันเล่นกูแทนไอ้ชิบหาย มึงเล่นกูแทนกูฉีกก่อน เนี่ยแม่งตัวอะไรวะเนี่ย โคตรโกงเลย เพื่อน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  I'm coming I'm coming อ้าว ไปไหนแล้ววะ แม่งเล่น อยู่ก่อน เมนเซล เพลงมันก็ขยันบิว ฮิวฮิวฮิว ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่าป่าวะ ช่วยเพื่อนกัน เพื่อนกัน ไม่มีเพื่อนเราเล่นลำบากครับ เฝ้าหรือเปล่าวะ เพื่อนเพื่อนเพื่อน มา เร็วเร็ววิ่ง วิ่งก่อนดิอ่ะ วิ่งมานี่ ไอชิบหาย โอ้โห เอาไอชิบ เอ๋ ไอเจ๊ไอเจ๊ว้า เหี้ยแม่งเร็วเกิน เร็วเกินโอ้โหมาเล่นนี้เลยอ่ะ recover ก่อนดิมึงจะเดินไปไหนอ่ะ recover โหยกูไม่น่าไปช่วยเพื่อนเลย กูไปช่วยเพื่อนปุ๊บ แม่งเฝ้า แม่งเฝ้าอ่ะบอกเลย โอ้แม่ง ไม่แขวนด้วย ถ้ามึงล้มเมื่อไหร่ เราจบเหตุนะจ๊ะ กูว่าแม่งไม่รอดว่ะ ว่าสภาพนี้แม่งไม่รอดว่ะ เอ้ยอย่าช่วยมึงอย่าวิ่งหากูสิโอ้ยลูกเอ๋ย ดู เรียบร้อย เรียบร้อย ไปหาที่ตายดีๆดีกว่า จะไปหาที่ตายดีๆดีกว่า ดูแม่งทำแบบนี้ ไม่มีชั้นเชิงในการเล่นว่ะ วิ่งแล้วไปช่วยเพื่อน เร็วเอา อ๋อนี่คือมึงปั๊ม ทำอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรวะเนี่ย มา นี่มึงทำเพื่ออะไรเดี๋ยวเพื่อเอาแต้มเนี่ยนะ เอาไป เอา มันแอบใส่ แล้ว ฉันเห็นนะ ไปที่อื่นก็ได้ไหนมึงเฝ้าตรงนั้นล่ะ ไหนไหน เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลัง อ่ะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ทำเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ทำเพื่ออะไรเนี่ย นี่เขาทำเพื่ออะไรเพื่อปั๊มเอาไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย ปฏิบัติการปั๊ม อ่ะ จะตายหาแล้วลูก อุ้ย เอา ไปแล้วจ้า มาโตเทมแม่ง ไหนไหน บายบายปูนปูน เร็ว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  เอา ลาลาลา <laughs> มึงถามพี่มึงก็ฆ่ากูดิ อะไรของมึงวะมึงให้กูเปิด เอา กูไปเลยละกัน <laughs> อ่ะมึงปล่อยกูไปเลยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย พอดีมึงปล่อยกูเฉย <laughs> โอ้ย เกมอะไรวะเนี่ย Perfect Escape <laughs> ไอ้เหี้ยถ้วยเต็มเลย โอ้ my god โอ้ยเกลียดเล่นแล้ว